ฮวงจุ้ยเนี่ยมีไว้ทำไมระหว่างฮวงจุ้ยกับความสุขของคนในครอบครัวอะไรสำคัญกว่ากัน ที่สำคัญคำถามทิ้งท้ายว่าใช่อาจารย์สมเจตไหมที่ไปแก้ให้บ้านเพื่อนแบบนี้ถ้าใช่รบกวนช่วยเมตตากลับไปแก้ไขให้คนในบ้านมีความสุขด้วยค่ะบ้านเขารักใคร่กลมเกลียวกันดีไปทำให้เขาร้าวฉานแตกแยก สวัสดีครับท่านผู้ชมผมอาจารย์สมเจตแสงคำณเวงกำพูนักโหราศาสตร์ผู้ค้นคว้าทฤษฎีฮวงจุ้ยเลขที่บ้านและที่ปรึกษาธุรกิจมีท่านหนึ่งส่งข้อความมาหาบอกได้ไปเห็นบ้านเพื่อนเชิญใครไปดูไม่รู้ไม่ได้ทุบไม่ได้รื้อแต่แก้ไขเยอะมากทำตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยตั้งแต่หน้าบ้านถึงหลังคาเลย แล้วท่านก็แจกแจงมาว่าประตูหน้าบ้านเจาะบานเกล็ดเล็กๆบอกสำหรับรับพลังในบ้านนี่ติดกระจกเงาบานเล็กบานน้อยทุกมุมแค่นั้นยังไม่พอไฮไลท์อยู่ตรงประตูออกสวนหลังบ้านที่ทำไว้หรูหรามากเน้นย้ำด้วยว่าทำหรูหรามากแต่ดันไปใช้แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดกั้นระหว่างประตูกั้นครึ่งหนึ่งด้วยสำหรับดักพลังอีกทั้งหมดทำให้บ้านสไตล์อังกฤษสามสิบกว่าล้านเสียทรงหมดสภาพน่าเกลียดไปเลยค่ะเขาเขียนแบบนี้นะ บ้านนี้เขาอยู่กันห้าคนพ่อแม่ลูกลูกโตทำงานกันหมดแล้วพอทุกคนเห็นสภาพก็เครียดมากไม่มีความสุขไม่อยากเข้าบ้านแต่ทำอะไรไม่ได้เพราะแม่เชื่อเลยเกิดข้อสงสัยถามผมว่า ฮวงจุ้ยเนี่ยมีไว้ทำไม ระหว่างฮวงจุ้ยกับความสุขของคนในครอบครัวอะไรสำคัญกว่ากัน ถามทิ้งท้ายว่าใช่อาจารย์สมเจตไหมที่ไปแก้ให้บ้านเพื่อนแบบนี้ถ้าใช่รบกวนช่วยเมตตากลับไปแก้ไขให้คนในบ้านมีความสุขด้วยค่ะบ้านเขารักใคร่กลมเกลียวกันดีไปทำให้เขาร้าวฉานแตกแยกแต่ถ้าไม่ใช่ดิฉันกราบขออภัยอย่างสูง โอ้โห อ่านแล้วขึ้นเลยครับ ขอไม่ตอบครับ หมายถึงไม่ตอบในกล่องข้อความที่ท่านเขียนมาแต่ขอนำมาตอบกันชัดๆตรงนี้ให้โลกให้สังคมรับรู้กันทั่วเลยว่าผมอาจารย์สมเจตแสงคำณเวงกำพูนั้นรู้เรื่องก่อสร้างและรู้เรื่องศิลปะการสร้างบ้านเป็นอย่างดีทุกวันนี้เป็นที่ปรึกษาบริษัทก่อสร้างขนาดใหญ่สองแห่งนะครับขนาดใหญ่ในความหมายนี้คือเขาไม่รับงานหลักล้านเขารับงานหลักร้อยล้านขึ้นไป แล้วก็ทำงานฮวงจุ้ยถึงวันนี้ปาเข้าไป ยี่สิบห้า ปีแล้วครับ ตลอดชีวิตการทำงานก็มีโอกาสร่วมงานกับวิศวะสถาปนิกตั้งแต่ผู้ที่เพิ่งเรียนจบใหม่จนกระทั่งผู้มีผลงานมีประสบการณ์ค่าตัวหลายๆล้าน ดังนั้นผมรู้ผมเข้าใจครับว่าสไตล์บ้านแบบไหนเป็นแบบไหนจะไปชี้จะไปบอกให้แก้ไขอะไรยังไงนั้นต้องไม่ทำให้บ้านเสียทรงแน่นอนยังไม่ใช่แค่นั้นนะครับผมอ่ะยังรู้เรื่องทิศทางลมการเดินทางของแสงโอเยอะมากที่พูดทั้งหมดนี้ไม่ได้มาอวดอ้างว่าตัวเองเก่งเหนือใครนะครับเพียงแต่ว่าผมรู้จักตัวเองสนิทกับตัวเองมากที่สุดและก็ต้องการให้ท่านผู้ส่งสารเข้ามารับรู้ว่าผมเป็นอะไรยังไงแค่นั้นเอง ฮวงจุ้ยมีไว้ทำไมต้องนำเรียนว่าแต่ละท่านแต่ละสำนักก็จะมีเหตุผลและหลักการของตัวเองสำหรับแนวทางผมดูฮวงจุ้ยแก้ฮวงจุ้ยเพื่อเป้าหมายหลักสามอย่างสามประการด้วยกัน หนึ่ง ความรักความสุขของคนในครอบครัวหรือถ้าที่นั่นใช้ประกอบธุรกิจก็เพื่อความรักความสามัคคีของคนในองค์กร สอง สุขภาพแข็งแรงและ สาม เงินทองทรัพย์สินความมั่งคั่งร่ำรวยดูฮวงจุ้ยก็เพื่อให้ได้สามอย่างนี้หรือเพื่อแก้ไขเรื่องใดเรื่องหนึ่งในสามเรื่องนี้ บ้านเหมือนกับคนเหมือนกับคนรักคู่ครองคือการที่ท่านมาเจอได้มาอยู่อาศัยได้มาทำการค้าไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับแต่ต้องมีชะตาต้องกันคือมีบุญหรือมีกรรมร่วมกันมาก่อนถ้ามีบุญเข้าบ้านหลังนั้นปั๊บชีวิตก็จะพบกับความรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าปุ๊บเลยแต่ถ้ามีกรรมเข้าไปอยู่ก็จะเจอแต่ปัญหาเจอทางตันมีเรื่องเสียหายกระทั่งครอบครัวแตกแยกบ้านเหมือนคนรักขยายความว่าถ้าท่านสนใจใครรักใครสักคนหนึ่งอยากชนะใจก็ต้องศึกษาตัวตนของคนคนนั้นแล้วก็หยิบยื่นทำในสิ่งที่คนคนนั้นเขาชอบคนคนนั้นเขาพอใจถ้าสิ่งที่ท่านทำที่หยิบยื่นให้นั้นเป็นที่ถูกอกถูกใจแน่นอนว่าบุคคลผู้นั้นย่อมต้องหยิบยื่นความรักและสิ่งดีๆกลับคืนมาให้ท่านความหมายเดียวกันครับถ้าท่านเข้าใจชะตาบ้านและทำในสิ่งที่บ้านชอบสิ่งที่บ้านต้องการบ้านย่อมหยิบยื่นโอกาสและสิ่งดีให้กับท่านและครอบครัวอย่างไรก็ตามครับฮวงจุ้ยที่ดีนั้นต้องไม่ขัดกับหลักการดำเนินชีวิตต้องทำให้ชีวิตอยู่ดีกินดีมีความสุขเพราะวิชาฮวงจุ้ยโดยเฉพาะตามแนวทางของผมศึกษาค้นคว้ามาก็เพื่อประโยชน์ของการอยู่อาศัยเพื่อความสำเร็จของการทำธุรกิจการค้าทำบ้านสไตล์โคโลเนียลแต่เจาะหน้าต่างบานเกล็ดข้างช่องประตูหรือลงทุนทำสวนอังกฤษหลังบ้านประตูกระจกบานเลื่อนเดินออกสวนอย่างหรูเลยแต่ไปเอาไม้อัดกั้นระหว่างทางเดินครึ่งหนึ่ง ทำเพื่ออะไรกั้นพลังให้อยู่ในบ้านเอาพระพุทธรูปองค์ใหญ่ตั้งตรงระเบียงชั้นบนบ้านนั่นไม่ใช่ผมแน่นอนครับ คือถ้ามีล้านไม่ใช่หัวล้านนะครับถ้ามีล้านเปอร์เซ็นต์ก็บอกเลยว่าล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ผมแต่อย่างไรก็ตามถ้าจะนำเอาฮวงจุ้ยมาใช้สไตล์รูปแบบบ้านกับความพึงพอใจของทุกคนในบ้านต้องไม่ทำลายหรือไม่ไปขัดแย้งกับหัวใจสำคัญของฮวงจุ้ยบ้านยกตัวอย่างให้ท่านเห็นแล้วกันชะตาบ้านเลขที่ธาตุไฟบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับสิบเอ็ดอันนี้ตัวอย่างนะครับที่จริงบ้านธาตุไฟมีทั้งหมดเจ็ดกลุ่มด้วยกันบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับสิบเอ็ดอย่างเช่นบ้านเลขที่เจ็ดสิบสี่บ้านเลขที่หกทับสองสามศูนย์ชะตาบ้านนี้เขาชอบแสงสว่างกลางวันแสงแดดต้องส่องเข้าถึงภายในส่องผ่านหน้าต่างส่องผ่านประตูหรือผ่านช่องแสง ไม่ว่าฤดูกาลไหนช่วงกลางวันเนี่ยครับต้องมีมุมหนึ่งรับแสงจากภายนอกเข้าบ้านจะไปเปิดไฟในบ้านแทนก็ไม่ได้ส่วนกลางคืนพื้นที่นอกบ้านก็ต้องเปิดไฟให้แสงสว่างทิ้งไว้เช่นเดียวกันจะเป็นเปิดหน้าบ้านหลังบ้านข้างบ้านหรือจะเปิดรอบบ้านเลยก็ได้อันนี้คือเปิดรอบภายนอกนะครับอันนี้คือหัวใจสำคัญของบ้านเลขที่นี้ท่านจะทำบ้านสไตล์อังกฤษสไตล์มินิมอลสไตล์ loft วินเทจหรือ contemporary ถามว่าถ้าอยากเลือกแบบบ้านแบบนี้ทำได้ไหมเข้ากับบ้านเลขที่นี้หรือเปล่าทำได้ทั้งหมดไม่มีปัญหา อยากทำห้องมืดไม่มีหน้าต่างเลยห้อง home theater แบบโรงหนังในบ้านได้หรือเปล่าก็ทำไปสิครับถ้านี่คือความสุขความปรารถนากับการอยู่อาศัยและการใช้ชีวิตแต่ยกเว้นจุดสำคัญหัวใจของบ้านหรือที่เรียกว่าเป็นภูมิบ้านต้องตามใจบ้านซึ่งบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับสิบเอ็ดตำแหน่งสำคัญที่ถือเป็นหัวใจที่ต้องรับแสงคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือระหว่าง ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด องศาถ้าบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับสิบเอ็ดหน้าบ้านหันทิศนี้ตำแหน่งนี้ถือเป็นฮวงจุ้ยที่ดีสำหรับบ้านเลขที่นี้นะครับแต่ถ้าหน้าบ้านไม่ได้หันทิศนี้ตำแหน่งทิศทางองศานี้ควรต้องมีช่องแสงให้แสงเข้า ถ้าไม่มีแสงตำแหน่งนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ผมนำเรียนแล้วครับว่าตรงนี้คือหัวใจของฮวงจุ้ยบ้าน ถ้าไม่มีก็จะเกิดความขัดแย้งการทะเลาะกันตีกันฆ่ากันหรืออาจจะร้ายแรงถึง ไฟไหม้บ้าน เพราะว่า บ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับสิบเอ็ดนั้น เป็นบ้านธาตุไฟ ตำแหน่งนี้แสงสว่างไม่มีไม่ได้ กลางวันก็คือแสงแดดกลางคืนก็คือแสงไฟ ถ้าไม่มีบ้านอาจจะเผาตัวเองเพื่อให้มีแสงสว่าง นำเรียนท่านว่าการดูฮวงจุ้ยบ้านอาคารหรือสถานที่ของผมนั้นไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็กท่านต้องมีเวลาขั้นต่ำให้ผมอย่างน้อยสองชั่วโมงต้องใช้เวลาต้องใช้ความละเอียด ขอเดินสำรวจทุกมุมทุกจุดภายในบ้าน เดินทำไมรู้ไหมครับ เดินเพื่อดูตำแหน่งเพื่อปรับแก้ฮวงจุ้ย โดยให้ความสำคัญตรงหัวใจสำคัญของบ้านเท่านั้น ไม่ใช่ประตูต้องรื้อหน้าต่างต้องปิดบันไดต้องทาสีทุกอย่างทั้งหมด ทำจนกระทั่งบ้านดีๆกลายเป็นโรงลิเก เสียศิลปะของการก่อสร้าง บ้านแต่ละหลังบอกแล้วว่าเหมือนกับคน คนไม่สวยคนไม่หล่อ ต่างก็มีจุดมีตำแหน่งสำคัญที่ทำให้ดูดีได้ บ้านฮวงจุ้ยไม่ดีไม่ต้องทุบไม่ต้องรื้อหรือแก้ทุกส่วน แค่เพียงค้นหาหัวใจสำคัญจุดสำคัญ หาให้เจอแล้วแก้ไขตำแหน่งนั้นจุดนั้น โดยทำให้สอดคล้องกับชะตาบ้าน ดังนั้นฮวงจุ้ยเลขที่บ้าน สไตล์รูปแบบบ้าน กับความพึงพอใจต้องเดินร่วมกัน กับเน้นย้ำว่าฮวงจุ้ยตามแนวทางผมถูกคิดค้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อประโยชน์กับการอยู่อาศัยและทำธุรกิจการค้า เหมือนมีดที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อตัดหั่นฟันแทงของสิ่งนี้ทำให้การดำรงชีวิตของคนง่ายขึ้นสะดวกขึ้นครับ ท่านผู้ชมครับ บริการดูเลขที่บ้านบริการดูฮวงจุ้ยวันนี้พร้อมบริการสามรูปแบบด้วยกัน รูปแบบที่หนึ่งคือดูดวงเลขที่บ้านทางโทรศัพท์เพียงท่านส่งข้อมูลวันเดือนปีเวลาเกิดและจังหวัดเกิดของหัวหน้าครอบครัวหรือผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจสูงสุดพร้อมทิศทางหน้าบ้านหน้าอาคารหน้าบ้านหันไปทางทิศไหนตะวันออกตะวันตกเหนือหรือใต้แล้วลืมไม่ได้ก็คือเลขที่บ้านครับ ถึงเวลานัดหมายเจ้าหน้าที่จะต่อโทรศัพท์ถึงท่านเพื่อให้ได้คุยสดๆรับข้อมูลสดๆกับผมอาจารย์สมเจตแสงคำณเวียงกำพูผมก็จะให้คำแนะนำแนวทางวิธีการปรับแก้ไขฮวงจุ้ยบ้านหลังนี้ให้สอดคล้องกับชะตาของท่านและครอบครัวดีไม่ดีอย่างไรต้องปรับตรงไหนบ้างให้อยู่แล้วดีอยู่แล้วรวยโดยในระหว่างที่มีการพูดคุยสนทนานั้นก็จะมีการบันทึกเสียงเพื่อส่งกลับไปให้ท่านรับฟังทบทวนและนำไปปรับแก้ไขตามแนวทางฮวงจุ้ยเลขที่บ้านภายหลังเสร็จสิ้นการให้บริการ รูปแบบที่สอง บริการดูฮวงจุ้ยออนไลน์ครับบริการนี้นอกจากใช้ข้อมูลตามที่นำเรียนไว้ในข้อหนึ่งแล้วท่านยังสามารถส่งแปลนบ้านผังบ้านพร้อมถ่ายภาพคลิปวิดีโอหน้าบ้านหลังบ้านห้องต่างๆภายในบ้านมาประกอบระหว่างพูดคุยรับคำปรึกษาก็จะสามารถเปิดกล้องถ่ายบ้านถ่ายสถานที่แบบเรียลไทม์บริการนี้ท่านจะได้รับข้อมูลเหมือนกับผมได้เดินทางมายังบ้านของท่านสถานที่ทำงานของท่านเลยทีเดียวอยู่ไหนในโลกดู ได้เหมือนกันฮวงจุ้ยออนไลน์เช่นเดียวกันครับระหว่างที่รับบริการระหว่างที่พูดคุยนั้นจะมีการบันทึกเสียงเสร็จสิ้นการสนทนาก็จะส่งไฟล์เสียงนั้นกลับไปให้ท่านทางไลน์เพื่อทบทวนและนำข้อมูลไปปรับแก้ฮวงจุ้ยเลขที่บ้านตามลำดับ และแบบสุดท้ายอันนี้ละเอียดที่สุดและชัดเจนที่สุดครับนั่นคือการดูฮวงจุ้ยสถานที่จริงผมจะเดินทางไปยังบ้านสำนักงานหรือสถานที่ของท่านเพื่อให้คำแนะนำในการปลูกสร้างบ้านการแก้ฮวงจุ้ยบ้านสำนักงานหรือสถานที่ทำการค้าหากว่าท่านสนใจใช้บริการสอบถามข้อมูลบริการได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ ไอ ดี ไลน์ สมเจตแสง ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ ไอ ดี ไลน์ สมเจตแสง ขอบคุณสำหรับการรับชมขอให้ผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ